ถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดยะลาคลี่คลายนะคะ ทางโรงเรียนเทศบาลในเขตเทศบาลนครยะลาค่ะ ก็ดำเนินการเปิดเรียนแบบออนไซต์ให้กับนักเรียนนะคะ ในส่วนของในวันนี้ค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-5 นะคะ ก็ได้มีการตรวจ ATK ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับการเปิดเรียนแบบออนไซต์วันนี้เป็นวันแรกค่ะ ล่าสุดค่ะ ทางผู้บริหารเทศบาลนครยะลานะคะ ก็ได้ให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 5 ค่ะ ของโรงเรียนเทศบาลนครยะลาทั้ง 6 แห่งนะคะ สามารถเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้แล้วค่ะ โดยได้เริ่มวันนี้เป็นวันแรกนะคะ พร้อมด้วยนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายค่ะ รวมไปถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งเป็นกลุ่มแรกที่ได้เปิดเรียนไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ โดยบรรยากาศที่เห็นค่ะ ก็เป็นวันแรกที่นักเรียนโรงเรียนเทศบาล 6 นะคะ โดยมีพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะ ได้นำลูกๆนะคะมาส่งที่โรงเรียนกันตั้งแต่เช้า นักเรียนทุกคนต่างรู้สึกดีใจค่ะ ที่ได้กลับมาเรียนแบบปกติ ภายใต้วิถีชีวิตแบบใหม่ค่ะ ได้พบปะเพื่อนๆในโรงเรียนทุกคนนะคะ จะต้องมีการผ่านจุดคัดกรองป้องกันโควิด -19 เพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัย ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 และพร้อมที่จะเปิดสถานศึกษาในรูปแบบของออนไซต์ค่ะสำหรับนักเรียนนะคะ ประถมศึกษาปีที่ 4-5 ค่ะ ที่มาเรียนในวันนี้นะคะ ทุกคนจะต้องเข้ารับการตรวจแบบ ATK ค่ะ ก่อนที่จะเข้าห้องเรียน ซึ่งทางคณะครูที่ผ่านมานะคะ ก็มีการฝึกอบรมการตรวจ ATK แบบ Home Use ค่ะ ทั้งนี้นะคะ เจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมของเทศบาลนครยะลานะคะ ก็ได้ทำการตรวจ ATK ให้กับนักเรียนด้วยค่ะ เบื้องต้นจากการตรวจ ATK นะคะ ทุกคนนะคะผลออกมาเป็นลบหมดเลยค่ะ ทางด้านของผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 6 วัดเมืองยะลานะคะ ก็เผยว่าการตรวจ ATK ให้กับนักเรียนที่เข้ามาเรียนในวันนี้ค่ะ ก็ได้รับการยินยอมจากผู้ปกครอง เนื่องจากเด็กบางคนนะคะ ก็ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนก็จะมีมาตรการป้องกันโควิด -19 และได้รับความอนุเคราะห์จากสำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครยะลาพ่นฉีดยาฆ่าเชื้อค่ะ